ครับผมสวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนี่ที่ผมมาตีปลาช่อนผมมาเจอหมายสลิดไปครับ นี่ผมก็เลยนี่ครับเตรียมอุปกรณ์ครับแบบของผมครับฉบับของผมเลย มาตกสลิดบ้างครับมาจีได้บ่ฝากติดตามผลงานนะครับ กันชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผม ไปดูกันครับ ติดแล้วครับพี่น้องนี่ครับผมขึ้นมาแล้วครับโอ้ ปืดสลิดครับ โอ้โหโอ้โหเห็นไหมครับผม นี่ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ้งไปดีๆครับ นี่ครับผมทุกคน โอ้โอ้ นี่ครับผมสลิดครับโอ้ย ดูตัวครับ โอ้ โอ้ยเกือบซ้ำฝ่ามือผมเลยนะครับปืด โอ้ มาแล้วครับผมตัวแรกครับ ติดตามท่อครับผม นี่ครับผมตัวที่สองขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่ครับผมตัวที่สองครับงามๆมาอีกแล้วครับผมแต่ว่ากินเลิกคักตัวนี้ โอ้กินเลิกคักครับ นี่ครับผม ได้ขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่ครับผม โอ้มึงใส่ มึงใส่ปลาสลิดครับเออโตไง ตัวที่สามนะครับโอ้
ครับผมนี่ครับได้มาอีกแล้วตัวหนึ่งครับ
สวยๆครับมีช็อตให้ดู
ไอ้ตัวหนึ่งได้แล้วก็ไม่ได้ไทยครับหลุดไปแล้วสามสี่ตัวเหมือนกันครับปากฉีกด้าวัดแห้งก็ขาดด้วยกันครับตัวหนึ่ง หลุดดีหลายผมเลยซับแห้งครับ โอเคครับดูต่อครับผมไก่จะหมดเวลาแล้ว
ครับผมวันนี้ก็ได้เวลา บ่ายสามแล้วครับจะกลับบ้าน มาเช็คผลงานดูครับว่าได้ยักตัวครับ นี่ครับผมผลงานมื้อนี้ ปลาสลิดครับ ได้ปลาสลิดหาตัวครับ รุดรุดนี่หลายตัวอยู่นี่ตัวหนึ่งครับ ครับผมท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมติดตามนะครับผม
คลิปหน้าอย่าลืม สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ